ทำอะไรคะลูก ฮะ ทำอะไรคะ นอนเล่นเหรอคะ อืม ทำไมหนีแม่มานอนข้างบนล่ะคะ อืม เบื่อแม่เหรอ อืม อืม จ๋า แม่จับหน่อย แม่ขอจับกอดหน่อย อืม ได้ไหมคะ ได้ กอดหน่อยนะคะ ครับลูก อืม คนดีของแม่ โอ้ย รักเขาเหลือเกิน อ่า ทำไมหนูไปนอนกับพ่อล่ะคะ ฮะ ทำไมไม่ไปนอนกับพ่อล่ะคะ อืม แล้วพ่อ พ่อก็คิดถึงอะสิ อืม ชัยหนีมานอนข้างบนน่ะเหรอ ไม่เอาแม่เจ็บอะสิ ชัยชอบทำแม่แรงอะ อืม เดี๋ยวหล่นไปนะลูก เดี๋ยวหล่นไปนะ หล่นไปนะ หล่นไปเจ็บบุเลยนะ หล่นไปเจ็บบุเลย รู้ไหมคะ อืม จุ๊บได้ไหมคะ แม่จุ๊บเขาได้ไหมคะ อืม จุ๊บได้ไหมลูก แม่ขอกอดได้ไหมคะ อ่ะ แม่กอดก่อน แม่กอด แม่ขอกอด กอดลูกไง ขอกอดลูกก่อนนะ แม่กอดลูกชายแม่ก่อน ไม่เอา แม่เจ็บ ไม่ให้แม่ไม่เล่นด้วยแบบนี้ มันเจ็บ เดี๋ยวท่านพ่อกับแม่เผลอจะไปนอนที่นอนใช่ไหม ใช่ไหมครับ บอกมาเดี๋ยวนี้เลย เจ้าเล่ห์เนี่ยฮะ อืม โอ้ย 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 จ้า จ้า ใช่ครับ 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 อืม แม่จับได้ไหมลูก อืม แม่ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ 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 โอเค